ครับ สำหรับเรื่องครูในดวงใจนะครับ ผมก็ขอพูดไปถึงสมัยมัธยมนะครับ ในตอนนั้นนะครับผมอยู่ม.1 ม.2 นะครับแล้วก็ได้ ฝึกซ้อมกีฬานะครับผมเป็นครูพละนะครับตอนนั้นนะครับผมซ้อมกีฬาปิงปองนะครับ2 ปีนะครับผมซ้อม ผมไปแข่งผมไม่เคยชนะใครเลยนะครับตกรอบแรกนะครับไม่รู้ว่า ไปเจอคนเก่งหรือเปล่านะครับแต่เวลาที่ซ้อมอยู่ในโรงเรียนเนี่ยผมเก่งกว่าเพื่อนที่อยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับ ไปแข่งก็แพ้ทีเนี้ยนะครับกลับมาผมก็ท้อแท้ ซ้อมก็ซ้อมเหยาะๆแยะๆนะครับคุณครูที่เป็นโค้ชนะครับแกก็ เห็นผมซ้อมเหยาะๆนะครับแกก็เลยด่า แกบอกว่าสมัยนั้นนะครับผมเป็นคนยโสแต่ว่าไปเรียนที่สมุทรปราการนะครับแกก็ว่าผม ไอ้แชมป์ไอ้หน่อมแนม มึงซ้อมแค่นี้ มึงกลับไปเลี้ยงควายที่บ้านดีกว่า นะครับ ตอนนั้นนะครับผมร้องไห้ แล้วผมก็ ไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ห้องน้ำนะครับ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับแกก็มาปลอบผม นะครับแกก็บอกว่าไอ้แชมป์ ถ้าเองร้องไห้แสดงว่าเองก็ยอมแพ้ นะครับ แสดงว่าเองเนี่ย ทำได้แค่นี้นะครับแล้วทำไมเองไม่พิสูจน์ตัวเองให้อาจารย์เขาเห็นว่าเองเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ นะครับหลังจากนั้นผมก็คิดได้นะครับว่า ถ้าเราร้องไห้อยู่แบบนี้เราก็อยู่ได้แค่นี้ ทำไมเราไม่ลอง พิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำได้แค่นี้นะครับหลังจากนั้นมาผมก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็ไปแข่ง ก็ได้รางวัลหลายรางวัลนะครับรางวัลที่ ได้เยอะที่สุดก็คือรางวัลระดับประเทศกีฬานักเรียนนะครับตอนนั้นผมซ้อมกีฬาปิงปอง ก็ไปแข่งก็ได้แชมป์อยู่หลายรายการนะครับทั้งกีฬาเยาวชนด้วยนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ได้รับทุนเรียนฟรีที่ร้อยเอ็ดนะครับเรียนฟรีครูพละ5 ปีนะครับ เป็นทุนกีฬานะครับผมก็ ยังนึกถึงอาจารย์คนนั้นอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ